ค่ะอาจารย์นกแก้วนะคะนกแก้วเฮดสปาแอนด์ Eyebrow Beauty วันนี้อยู่อุดรธานี อาจารย์แจ้งให้ทราบก่อนนะคะ อาจารย์อยู่อุดรธานีวันที่สองถึงสิบสี่ของทุกๆเดือนค่ะนะคะ ส่วน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด อยู่กทมนะคะ มีสองสาขานะคะ มีทั้งรับทำคิ้วนะคะโงเ่เฮงสวยๆ คิ้วตาปาก จมูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็รับสอนด้วยนะคะ ของเราเป็นโรงเรียนขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการและสาธารณสุขนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เรามีใบ certificate ไปเมืองนอกเมืองนาได้สบายนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี ทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจมาทำคิ้วกับอาจารย์นกแก้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวนา แม่ค้า จะร่ำจะรวยจะจนจะยากจนดีมีจนคือทำอาจารย์นกแก้วหมดเลย เพราะเหตุผลอะไรนะคะ บางคนอย่างเคยดูของน้องจ๋า น้องจ๋าทำงานที่เซ็นทรัล คือเงินเดือนก็ไม่ได้ใช่จะเยอะนะคะ ต้องเก็บเงินเดือนละห้าร้อยเดือนละพันมาทำคิ้ว เพราะอะไร เพราะเพื่อนทำคิ้วไปแล้วดำเป็นปิงเลย พันเก้า สองพันเก้า คือปิงมากแล้วไม่สวยเลย คือแล้วจ๋าว่าโหถ้าเป็นอย่างนี้จ๋าไม่เอาอาจารย์นกแก้วจ๋าไม่เอาแน่ๆเลยจ๋าขอเก็บเงินดีกว่าเขาเก็บเงินเป็นปีนะพี่ จริงๆน้องจ๋าน้องน้องเป้น้องเป้าเก็บเงินปีนึงมาทำคิ้วกับหนูอะไม่ได้พูดเล่นอะวันนี้พี่ชื่ออะไรคะ พี่อะไร
เอาเอาชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อเล่นก็ได้
ชื่อเตี้ย
อ๋อพี่เตี้ย พี่เตี้ยสวัสดีค่ะ พี่เตี้ยวันนี้ทำไมถึงตัดสินใจมาทำคิ้วกับอาจารย์นกแก้วเพราะอะไร
ค่ะ เห็นญาติเขาทำไปแล้วมันสวยอะค่ะ
มันสวยใช่ไหมคะ เคยคิดจะทำแถวบ้านไหม เคยคิดก่อนหน้านี้
ไม่เคยค่ะไม่เคย
ไม่เคยคิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ เพราะว่า เพราะว่าอะไร
ส่วนส่วนส่วนมากก็ไม่ไม่มีตังค์อะค่ะ
แพ้แสงใช่ไหมเนี่ย แพ้แสงใช่ไหม คืออะไรนะคะ
ไม่มีตังค์ค่ะ
ไม่มีตังค์อ๋อ แต่ว่าไม่ไม่มีตังค์ก็เลยไม่คิดจะทำ
ค่ะ
ถามว่าอยากทำอยู่ แต่พอบางทีก็เห็นแล้วมัน มันเขียว
มันไม่สวยมันดำอะค่ะเหมือนปิงอะไรอย่างเงี้ย
มันดำ อ๋อ มันมันปิงเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ
คือ คือแถวบ้านนะคะ คืออยากจะทำ ไม่ค่อยมีตังค์ ถ้าจะทำจริงๆ ก็ทำได้ แต่มันเขียว พอเขียวเสร็จแล้วก็ไม่อยากทำ กลัวใช่ไหมคะ
กลัวมันไม่สวยค่ะ
กลัวไม่สวย คนแถวบ้านทำใหญ่จริงเนาะ
ค่ะ
ใหญ่ คือสมัยก่อนนู่นคุณเตี้ยลองคิดดูรุ่นแม่รุ่นย่ารุ่นยายเรา ทำมันจะเขียวๆเส้นเล็กๆถูกปะ
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้มันไม่เขียวไม่เล็กนะ มันดำมันมันเกาะคิ้วเลย
มันดำ เหมือนปิงเลยค่ะ
เหมือนปิงเลยใช่ไหมพี่เตี้ยก็เลยไม่อยากทำนะคะ เตี้ยก็บอกว่าเออเนี่ยไม่ค่อยมีตังค์หรอกนะคะ เก็บเงินมา เก็บเงินมาแบบ หลายเดือนเหมือนกันนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาทำนะคะ เพื่อไม่อยากให้มันเป็นปิงเป็นดำนะคะ เนี่ยคิ้วที่อาจารย์ออกแบบเป็นแบบนี้ค่ะ มาดูค่ะ มาดูเป็นอย่างนี้นะคะ มาดูใกล้ๆพี่เป้าเห็นไหมคะนะคะ ต่างกันไหมคะอ่ะข้างที่มีคิ้ว อ่า กับข้างที่ไม่มีคิ้ว หน้าเปลี่ยนไหมคะอ่ะลุกขึ้นหน้าที่พี่เตี้ยเขาสิค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
นะคะเตี้ยน่ารักมากๆเนี่ยดูสิ เห็นไหมดูข้างมีคิ้วหน้าไม่มีคิ้ว หน้าเป็นข้างหนึ่งคนใหญ่คนหนึ่งข้างหนึ่งเป็นคุณป้า <laughs> คนละเรื่องเลยเห็นไหม
ดูสาวขึ้นเลยค่ะ
เออสาวขึ้นเลยเห็นไหมคะนี่ค่ะ โอเค เป็นพรีเซนเตอร์ให้อาจารย์อาจารย์ลดพิเศษให้ค่ะ สงสารแกไม่ค่อยมีตังค์แกบอกก็เลยเออทำราคาพิเศษพิเศษให้กันไปนะคะอ่ะนี่แหละอาจารย์ถึงเล่าให้ฟังว่าบางครั้งคนแบบแบบบ้านๆเราแบบไม่ค่อยมีตังค์ยังที่จะทำคิ้วราคาอีกราคาหนึ่งเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าแถวบ้านเราทำพันหนึ่งพันห้าก็ดำเป็นปิงเลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากทำนะคะถึงจะราคาสูงไปนิดนึงเขาก็ยังอยากทำเพราะว่าให้มันดูโอเคไปเลยทำคิ้วแล้วจะไม่ต้องเขียนนะพี่เนาะไปไหนมาไหนก็สวยเนาะมีคิ้วตลอดเวลาแล้วหน้าเปลี่ยนสวยด้วยนะคะคุณเต้มากๆนะคะวันนี้นะคะอ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่อ๋อวันนี้ไม่ไม่ใช่รายวันใช่ไหมคะใช่รายวันไหมวันเนี้ย ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นเป็นแบบเปิดใจลูกค้าอาจารย์ก็เริ่มจะเออเลอร์แล้วนะคะว่าทำงานเยอะมากๆนะคะอ่านี่แหละค่ะคือคือการเปิดใจของลูกค้าแต่ละท่านที่มาทำคิ้วหนึ่งแหละเวลาเห็นเพื่อนทำไปแล้วลอกออกมาสวยไม่เป็นปิงไม่ดำนะคะนี่แหละก็เลยอยากทำคิ้วถึงจะราคาสูงเท่าไหร่ก็ยังเก็บตังค์มาทำกันวันนี้เราหมดเวลาของอาจารย์นกแก้วแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ